สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Movie Channel Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวโปรแกรมยิงเบอร์นะครับ V1 นะครับ ตัวอัปเดตใหม่ เป็น 200 API นะครับ แรงๆเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มากดตรงเขียวๆเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็จะมีเนี่ย อย่างแรกนะครับไม่ใส่เบอร์ก็ใส่เบอร์ลงไปครับ พอใส่ไปแล้วนะครับ ตัวหนังสือจะหายอย่างนี้ก็กดไปเลยนะครับ มันบั๊กนะครับ อันที่สองคือใส่จำนวนนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกดใส่จำนวนลงไปนะครับ ของผมตัวนี้เป็นตัว V1 นะครับ ตัวอัปเดตใหม่อย่างแรงเลยนะครับ แล้วผมก็จะไม่ยิงให้ดูนะครับ เสียเวลานะครับ ก็จะไปรีวิวบอท ยิงเบอร์นะครับ เอ้ย บอทกันยิงดิสนะครับ เป็นของไอ้หมาน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ได้รับการยืนยันจาก Discord แล้วนะครับ สามารถใช้ได้ เดี๋ยวนึงนี่นะครับ ผมก็แจกอยู่ที่ ตรงประกาศข่าวสารนะครับ ถ้าใครไม่อยาก ได้ตรงประกาศข่าวสารนี้นะครับ ไม่อยากเข้าดิสผมก็จะทิ้งไว้ ล่างใต้คลิปนะครับ description นะครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับ ก็นี่นะครับ มันจะขึ้นว่า MO นะครับ MO BOT นะครับ เป็นบอทนะครับ นี่ก็สามารถเพิ่มเข้าเซิร์ฟเวอร์คุณได้นะครับ ข้างล่าง description ของมันนะครับ ก็จะเป็น ดิสนะครับ แจ้งข่าวสารสำหรับบอทนะครับ ก็จะมีแจ้งฟังก์ชันใหม่เข้ามานะครับ แจ้งอะไรต่างๆ ตัวนี้ไม่ต้องรันเองนะครับ เป็นตัวบอทให้เลย แล้วก็รัน 24 ชั่วโมงไว้ให้พร้อมนะครับ นี่นะครับ ถูก Discord ยืนยันนะครับ ผมจะมารีวิวคำสั่งนะครับ คำสั่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่จะมีการลิงก์นะครับ การข้อความการสแปม นะครับ ต่างๆมากมาย แล้วก็จะมี ลบข้อความนะครับ การสแปมห้องอะไรก็น่าจะมีอยู่มั้งครับ ลองหาใช้ดูนะครับ ฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวผมหาห้องลบข้อความให้ดู แบบ รีวิวแบบเบื้องต้นนะครับ เอาเป็นห้อง พูดคุยกันนี่ เดี๋ยว เอานี่ครับ อันนี้ก็ห้องพูดคุยนะครับ พิมพ์ทับนะครับ แล้วก็เลื่อนหาบอทของเรานะครับ แล้วก็เรื่องหาคำสั่งนะครับ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็ใส่จำนวนนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าบอทได้ทำการลบห้องแล้ว เอ้ย ลบข้อความแล้ว ประมาณนี้นะครับ ไปแปลดูเอานะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ EP หน้านะครับ จะมา สอนใช้คำสั่งทั้งหมดของบอทนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับ หาใช้หาดูเอาเด้อ ไปละ จุ๊บๆ